นะมะอะอุ มะอะอุนะ อะอุนะมะ อุนะมะอะ
มาชมสวน ชมสวนบ้านน้อย เขาเรียกว่าอะไรนี่ป้า ป้าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร คอกวัว และคนเลี้ยงวัวแฮ่ไม่ใช่ <laughs> วัวนะฮะ วันนี้เราจะมาพาทัวร์โปรเจกต์กี่บาทนะ ป้าบอกว่าโปรเจกต์หนึ่งแสนแสนเดียวหรือเปล่า ก็จะมีสมาชิกด้วยกันหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก หกตัวเหรอป้า ไหน อ๋อเจ็ด แปดแปด <laughs> ว่าแมนว่าแมนว่าแมน นี่ค่ะเราก็ทำกัน พี่เลี้ยงนี่แหละพี่เลี้ยงนั่งอยู่นี่อันนี้แล้วก็ถมดินทับน้อง น้องนี่หมดไป มีพี่เลี้ยงอยู่ให้ดูนะ พี่พรพี่พรยังไม่เห็นนะ โอ้โหดูบรรยากาศโอ้โห ชีวิตหลังเกษียณคือฟาร์มเล็กๆแต่ความสุขของเรา หนองน้ำได้หายไปแล้วเป็นที่สำหรับจะทำอะไรปะ
โมเดิร์นน้อย
เออ
ๆโมเดิร์นเล็ก
โอ้โหโปรเจกต์ครับโปรเจกต์ในหัวมีเป็นร้อยทั้งตัวมีสองร้อย
ๆนี่แต่หนังหุ้มกระดูก
นี่นะห้องกระโหลกแต่มีใจ นี่ค่ะให้ดูภาพ ภาพใหญ่ เราต้องไปถ่ายฝั่งนู้นมา โอ้โหครบวงจรครับผม บรรยากาศโคตรได้แสงอาทิตย์ อันนี้คือถ้าเรามองจากด้านหลัง จะเห็นแบบนี้นะคะ คอกยังว่างอยู่ใครอยากมาอยู่ได้เอาไม่ใช่ <laughs> อืมตึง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  ความสุขของเรานะคะ อาจจะไม่ใช่ เงินทองแต่ใหญ่โตแต่ว่ามี มีอะไรคะมีวัวเจ็ดกี่ตัวนะปะ เจ็ดตัว ตึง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  อยากให้ดูส่วนไหนเพิ่มเติมบอกได้นะคะสำหรับวันนี้เอ่อผู้จัดทำรายการก็จะขอขอลาไปแล้วไปเมียนบ้านให้คุณยายชาติแล้วนะคะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ